ติ้งละครช่อง7คุ้งเสน่หา EP 22 หมอลำซัมเมอร์ EP 4 อัพผลเรตติ้งละครประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายนค่ะ กับผลเรตติ้งที่ออกอากาศวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะคะ ละครก่อนข่าวและหลังข่าวของทางช่อง 7 ค่ะ ผลเรตติ้งละครก่อนข่าวก่อนนะคะ กับละครคุ้งเสน่หาค่ะ อัพข่าวมาจากต้นสังกัดทั้งสองเรื่องนะคะ ลงรูปภาพเรตติ้งละครคุ้งเสน่หาและข้อความว่า พึ่งพิงได้ทั้งกายใจคุ้งเสน่หา EP 22 4.0 เย็นนี้ 18:45 น.น้องสีจะเผยใจแฮชแท็กมนรักราชโด ช่อง 7 HD กด 35 ไปต่อที่ละครหลังข่าวกันเลยค่ะ ละครหมอลำซัมเมอร์นะคะ ทางต้นสังกัดก็ได้ลงรูปภาพเรตติ้งค่ะ และข้อความว่าก้าวต่อไปเพื่อชัยชนะแฮชแท็กหมอลำซัมเมอร์ EP 4 3.7 คืนนี้ 20:30 น.พี่ยะโดนแทงแฮชแท็กซุปตาหมอลำ ช่อง 7 HD กด 35 ย้อนหลังได้ทางบักกะบูทีวีทั้งสองเรื่องเลยนะคะ ตามให้กำลังใจละครทั้งสองเรื่องได้ทางหน้าจอ 7 HD กันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ